สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการจับไม้ระนาดแบบปากกากันนะครับ ใช้ได้ทั้งระนาดเอกและระนาดทุ้มเลย วิธีนี้เนี่ยถูกกำหนดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทบวงมหาวิทยาลัยด้วย ในปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมากนะครับ ให้ทั้งความสง่างาม ส่งเสริมบุคลิกภาพที่ดีระหว่างเล่นดนตรีไทยนะครับ แล้วก็ทำให้ควบคุมคุณภาพเสียงได้ง่ายด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ไม้ระนาดจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ คือส่วนที่เป็นหัวไม้กับส่วนที่เป็นก้านไม้นะครับ เราจะทำกันทีละข้างนะครับ โดยผมจะสาธิตจากด้านขวาก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาก้านไม้เนี่ยวางมาที่บริเวณกลางอุ้งมือนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะเอานิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ ประกบมาที่ก้านไม้แบบนี้เลย เราจะเหลือ 2 นิ้วนะครับ ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ ขั้นตอนต่อมามองจากด้านข้างจะเป็นอย่างนี้เราจะเอานิ้วโป้งนะครับ ประกบไปที่บริเวณด้านข้างของก้านไม้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเอานิ้วชี้เนี่ย จดไปที่บริเวณนิ้วโป้งพอดีนะครับ เหยียดตรงแบบนี้ทำให้เกิดรูปร่างคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราสังเกตว่า ปลายนิ้วชี้ของเรานะครับ อยู่บริเวณกลางก้านไม้หรือยังนะครับ ถ้าแบบนี้คือสูงไปนะครับ เราจะลดลงมา ต่ำลงมาอีกหน่อย ทำให้อยู่บริเวณกลางของก้านไม้พอดีนะครับทำให้เราควบคุมน้ำหนักมือได้ง่ายนะครับ เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เราจะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสาธิตการบรรเลงระนาดทุ้มกันนะครับ